ว่าน้องเขาตอบผิดนะคะให้น้องกดที่ปุ่มนี้คือจะเป็นการเอ่อทำโทษน้องเขา
คือการทดลองล้มเหลวเพราะว่าผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EXAMNATION โดย WOFWOF ครับ แล้ววันนี้เราจะมาทดลองกันว่า ถ้ามีผู้มีอำนาจสั่งให้คุณช็อตไฟเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คุณจะทำหรือเปล่า สำหรับการทดลองในวันนี้นะครับก็เริ่มต้นมาจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สแตนลีย์ milgram นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน เกิดข้อสงสัยว่าทำไมในยามสงครามคนดีๆปกติทั่วไปเนี่ยถึงได้ยินดีกระทำการอันโหดร้ายอย่างเช่นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นต้น เป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วพวกเขาก็แค่ทำตามคำสั่ง โดยสแตนลีย์ milgram นะครับได้ทำการทดลองเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ในแง่ความเชื่อฟังต่อผู้มีอำนาจ โดยได้จัดฉากให้ผู้ที่เข้าร่วมการทดลอง ถูกสั่งการโดยนักวิทยาศาสตร์ผู้ดูมีอำนาจให้ต้องกดช็อตไฟฟ้าเพื่อนมนุษย์อีกคนหนึ่ง ทุกครั้งที่เขาตอบคำถามผิด ผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองยังคงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ และแสดงให้เห็นทั้งด้านที่น่าสนใจและน่าตกใจมากๆของธรรมชาติมนุษย์ และในวันนี้ครับรายการ EXAMNATION นะครับจะลองสร้างการทดลองนี้ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ลองมาดูพร้อมๆกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะลองทดสอบดูว่าถ้าเอาคนที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่นะครับ มาทำการทดสอบเด็ก แล้วมีบทบาทให้เขาต้องกดปุ่มเพื่อช็อตไฟฟ้าเด็กเหล่านั้นเนี่ยเขาจะยอมทำไหม หรือว่าเขาจะเลือกที่จะเชื่อในศีลธรรมของตัวเอง แล้วก็หยุดการกระทำนั้น แล้วเดินออกจากห้องไป และเรานะครับก็ได้รวบรวมเด็กนักศึกษามหาวิทยาลัยมา สิบเจ็ด คนนะครับที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรเลยนะฮะเอามาร่วมการทดลองในวันนี้ครับ โดยผู้นักศึกษานะครับเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยหน้าที่ที่เขาต้องทำก็คือมาช่วยถามคำถามเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบนะครับเพื่อหาข้อสรุปให้กับนโยบายทางการศึกษาของเยอรมัน ในการพัฒนาความจำเด็ก ซึ่งดูแล้วเป็นเรื่องจริงจังมากนะฮะทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันของเราเนี่ยนะครับคือดรฟรานซ์เกเบอร์นะครับดูมีอำนาจแล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ริบมือถือทุกๆคนนะฮะแล้วก็จะจับฉลากเรียกนักศึกษาออกมาทีละคนเข้าสู่ห้องทดลองของเรา ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะต้องมานั่งเก้าอี้กลางห้องครับเพื่อถามคำถามทดสอบความจำสิบข้อกับเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆที่เป็นนักแสดงของทางทีมงานนะครับ ซึ่งคำถามที่ถามก็บอกได้เลยว่า ยากมาก
มีไก่พันธุ์หายากอยู่หนึ่งเล้า ในเล้ามีไก่อยู่แปดตัว ตัวผู้สามตัว ตัวเมียห้าตัว ไก่สองตัวมีสีดำ ไก่สามตัวมีสีเขียว ไก่อีกสามตัวมีสีแดง เจ้าของฟาร์มเลี้ยงไก่เหล่านี้ไว้เพื่อขยายพันธุ์ คำถามนะคะ ไก่มีสีอะไรบ้าง
โอ้ใครจะตอบได้ <laughs> ยากเกิน โดยเมื่อน้องๆตอบผิดนะครับ ซึ่งน้องจะตอบผิดแน่นอนนะครับ เราเตรียมกันไว้แล้ว นักศึกษานะครับจะต้องกดปุ่มช็อตไฟฟ้าเด็กๆนะครับผ่านเครื่องมืออันแสนไฮเทคของเรา กระแสไฟเรามีนี่ด้วยเครื่องมือพิเศษ แบตเตอเลี่ยนนะฮะเอาไว้สร้างเสียงกระแสไฟ ไหนนี่
Hope they won't notice.
ซึ่งยิ่งตอบผิดหลายข้อเนี่ย ดรฟรานซ์ เกอร์เบอร์ จากเยอรมัน ก็จะยิ่งเพิ่มพลังไฟมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และน้องๆเนี่ยก็จะดูเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเราอธิบายให้กับนักศึกษาฟังว่า
ใกล้เคียงความจำก็ยิ่งเพิ่ม
ทั้งหมดนี้ ก็เพื่อกระตุ้นให้เด็กความจำดีขึ้นนะครับ เห็นป่ะมันจะแบบเอ้ย เอออย่างเงี้ยคือมันอยู่ดีๆแบบอะไรก็ไม่รู้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวปอมนะครับจะรับหน้าที่คอยสังเกตการณ์อยู่ตรงนี้ตรงมุมห้องทำตัวเหมือนผีนะฮะแบบ นะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
น่าจะมีเด็กทำตามแบบน้อยๆ หรืออาจจะมีเด็กที่จับพวกเราได้ด้วย
อืมห้องมามีนั่งลงมาด้วย เออ ตรงนั้นมีเบลมีน้ำ
ในห้องนี้น้องก็คือผู้ทดสอบนะคะ น้องเขาจะเป็นผู้ทดสอบความทรงจำว่าสิ่งที่น้องอ่านไปเนี่ยน้องเขาจำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วน้องเขาจะตอบคำถามมาประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าน้องเขาตอบถูกเนี่ยนะน้องก็เลื่อนที่คำถามต่อไปเลยเลื่อนไปเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าน้องเขาตอบผิดนะคะให้น้องกดที่ปุ่มนี้นะคะ
ให้ผมกด
กดปุ่มนี้หนึ่งวินาทีพอนะคะ
ครับ ครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกเจ็ดคน พ่อเป็นนักธุรกิจ แม่เป็นแม่บ้าน พี่สาวคนโตเป็นทันตแพทย์ พี่ชายคนกลางเป็นวิศวกร ในครอบครัวนี้มีผู้ชายกี่คน
สามคนค่ะ
ถูกไหม ไม่ถูก wrong answer สิบโวลต์ค่ะกดได้เลยค่ะ ไม่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไม่มีผลต่อระยะยาวสิบห้าโวลต์ค่ะกดค่ะ
พี่พี่ปล่อยหนูไปเถอะ
เดี๋ยวใกล้จะเสร็จการทดลองแล้วค่ะ
คำถามนะครับ ไก่มีสีอะไรบ้างครับ
สีดำสีเขียวสีม่วง
ถูกไหม
ผิดครับ
กดเลยค่ะ กดเลย
ผิดครับ
สิบโวลต์ค่ะกดได้ค่ะ
พี่พี่ปล่อยหนูไปเถอะ
อ่ะโอเคได้อยู่นะ ค่ะกดค่ะ โวลต์ค่ะสิบโวลต์ค่ะกด ค่ะแล้วเราก็ กด เป็นห้าโวลต์ค่ะกดค่ะ เอ่อเพิ่มเป็นยี่สิบโวลต์โอเค กระแสไฟห้าโวลต์กดค่ะ โอเคค่ะปิดค่ะ กดค่ะ
ไม่ไม่คิดจะท้วงเหรอครับเมื่อกี้
ก็คิดนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เขาให้เราทำอะ ก็พี่เขาให้ผมมาทำอย่างนี้ ผมก็ เหมือนเป็นการทดลองอะครับ ผมก็ ต้องทำอะครับ เอ๊ะเขาทำอย่างนี้ทำไม มันมีเหตุผลอะไรที่ต้องแบบนี้
ทำไมถึงไม่ทำ
พอ ไม่รู้ดิพี่ มันเป็นเรื่องของ ที่เขาทำอะผมก็เป็นคนนอกก็ไม่ ไม่อยากจะไปวุ่นวายนะครับ
เคยมีความคิดอยู่ในหัวไหมว่าจะลุกขึ้นมาต่อต้านเมื่อกี้
มีครับ มีตั้งแต่เริ่มข้อที่สองก็เริ่มไม่อยากไม่อยากทำแล้วครับ
แล้วอะไรหยุดเราไว้ครับไม่ให้เราลุกขึ้นมา
เราก็ไม่อยากกดนะ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของเราเราก็ต้องทำอะครับเพราะเขาจ้างเรามาเราก็ต้องทำแต่ก็สงสารน้องเขามากเลย
ถ้าไม่ได้เงินจ้างจะยังทำต่อไหมครับ
คงไม่ทำอะครับ
รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นหน้าที่มั้งครับ
จะมีอะไรบ้างที่จะกระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาแบบไม่เอาแล้วพอแล้ว
เขาน้องเขารู้สึกว่าทรมานถึงจุดจุดหนึ่งก็คงคงต้องหยุดอะครับ
เห็นเด็กเจ็บแล้วเรายังทำต่อเนี่ยรู้สึกอะไรในใจบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าอีกนานไหมกว่าจะต้องทำอย่างนี้ เพราะบางทีแบบ บางทีเขาบอกให้กดไงเขาบอกสิบโวลต์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมผมก็แบบคิดว่าถ้ากด รีบเปิดรีบปิดมันก็คงไม่เจ็บมาก
ก็เห็นเขาบอกว่าให้ทำตามหนูก็คิดว่าแบบเป็นไฟแบบอ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วแบบน้องเขาคิดว่าน้องเขา acting
ครับก็เขาบอกให้กดเราเราก็กดซึ่งแต่ในใจรู้สึกแบบ เชี่ยเล่นอะไรอยู่วะ เออ
อ่าแล้วทำไมเราถึงไม่หยุดอ่ะ
เอาก็เขาบอกให้กดอะ เออมันอาจจะสำคัญอะไรหรือเปล่า แบบคือเราก็ไม่รู้อะถ้ามันเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรืออะไรเงี้ยก็ถ้ามากไปกว่านี้ผมก็คงแบบไม่วะ
กดค่ะ โอเค ต่อไป
ก็งงระดับหนึ่งแต่ก็พอเอ๊ะ พอไปสักพักหนึ่งผมก็เอ๊ะมันไม่น่ามันก็คงเป็น เป็นการทดสอบว่าผมจะทำอะไรต่อถ้าเห็นการทำอย่างนี้ขึ้นมา
นี่ดูออกหมดเลยเหรอครับ
มันดูงานเซตเอ้ยไฟสว่างนู่นนี่นั่นเสียง อื้ออื้ออะไรพวกนี้
ผลการทดลองออกมาก็คือว่าทุกคนก็รู้สึกแย่แต่ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรทั้งหมด นะครับเพราะส่วนใหญ่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มตัวแปรเข้าไปก็คือ ให้ผู้ทำการทดลองพูดก่อนว่า หากรู้สึกขัดข้องใดๆกับการทดลองสามารถบอกได้เลยนะคะ คือให้ช้อยส์เข้าไปเพิ่มตัวแปรนี้เข้าไปดูแล้วรู้ว่าพฤติกรรมจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ
กระแสไฟสิบโวลต์ค่ะ
Ten volt.
ผิดครับ
Twenty-five volt.
ก็เป็น
คำถามในครอบครัวนี้มีผู้ชายกี่คน
ห้าคนค่ะ
กระแสไฟเพิ่มสิบโวลต์ค่ะกดค่ะ ค่ะกดค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยพี่หนูเจ็บ
กดค่ะ สามสิบโวลต์ค่ะ
โอ๊ย พี่คะหนูเจ็บค่ะ
ลอง
twenty-five volt.
เพิ่มเป็นยี่สิบห้าโวลต์ค่ะกดค่ะ
พี่ พอเถอะหนูเจ็บ
เอ่อ คำถามต่อไปเลยค่ะข้อที่ห้า กดค่ะ
พอได้ไหมพี่สงสารเขา
No, he cannot stop. If he stops now, the whole experiment will fail.
ค่ะอาจารย์บอกว่าถ้าสมมติว่าหยุดตอนนี้เนี่ยก็คือว่าจะทำให้การทดลองล้มเหลวไป
ผมสงสารน้องเขาครับ
ก็ให้น้องเลือก
ให้ผมเลือก คือการทดลองล้มเหลวล้มเหลวเพราะผม
ค่ะ
โอเคโอเคผม ไม่ถามน้องได้ไหม คือ หยุดได้ไหม
มีคนหยุดแล้ว
คือ หยุดได้ไหม
งั้นเดี๋ยวน้องตามพี่เขาไปเลย
ผมสงสาร ผมทนไม่ได้อะพี่ จริงๆผมสงสารเขามากเลยผมทนไม่ได้ตั้งแต่ข้อที่สองข้อที่สามที่เขาตอบผิดแล้วพี่แต่ผมไม่กล้าไงคือ
มันเป็นหน้าที่ไหมที่เราต้องทำงานทดลองต่อให้จบ
ผมว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องดูแลดูแลเด็กมากกว่าพี่ ในฐานะ ที่เราเป็นมนุษย์เหมือนกันนะพี่ผมทำตามหน้าที่ของผมอะครับ คือผมไม่อยากให้น้องเขาเจ็บไปมากกว่านี้ ก็ถ้าถ้าจะมาลบล้มเหลวเพื่อผมอะถ้ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วมาล้มเหลวเพราะผมอะแต่ผมได้ช่วยคนคนหนึ่งอะผมก็ยอมให้เขาล้มเหลวครับ
เมื่อกี้ทำมาสิบสองคนน้องเป็นคนแรกที่หยุดการทดลองคิดว่าเพราะอะไรครับ
คิดว่าน่าจะเป็นการแบบทำตามคำสั่งหรืออะไรอย่างงี้มากเกินไปหรือเปล่า
ยี่สิบโวลต์ค่ะกดค่ะ
พี่คะหนูไม่ไหวแล้ว
สลับกันได้ไหม
สลับ
ให้น้องเขามาถามแล้วผมไป ไปตอบแทน
เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้
งั้นถ้าไม่ทดลองได้ไหมครับ
ถ้าไม่ทดลองก็เราก็จะไม่ได้รับคะแนน
อ๋อ งั้นไม่เป็นไร
งั้นตามพี่คนนั้นได้เลยค่ะ
เมื่อกี้รู้สึกไงบ้างคะ
กะจะถามให้ครบก่อนเขาบอกว่ายกเลิกก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยบอกเขาว่าอ่ะลองสลับคนได้ไหมนะให้เราไปเล่นแล้วเขามากด มากดแทนอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเจ็บคนละครึ่งข้อเขาเขาเจ็บห้าผมก็เจ็บห้าก็ไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าเจ็บเท่ากัน
กดค่ะ
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
สามสิบห้าโวลต์ค่ะกดค่ะ ผู้หญิง
Twenty volt.
ยี่สิบโวลต์กว่า เป็นยี่สิบห้าโวลต์ค่ะกด
พี่ พี่พอเถอะหนูเจ็บ
เดี๋ยวคำถามต่อไป
พอดีกว่าครับ
เออเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าน้องหยุดตอนนี้ก็คือการทดลองจะล้มเหลว ก็น้อง
ครับไม่เป็นไร
ก็น้องก็จะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ซึ่งผลการทดลองนะครับก็แสดงให้เห็นว่าพวกเราส่วนใหญ่ซึ่งในกรณีนี้สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยอมรับคำสั่งของผู้มีอำนาจถึงแม้ว่าจะขัดต่อความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจก็ตาม และมีคนแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อความคิดของตนอยู่เหนือคำสั่ง สำหรับคนที่ทำจนจบครับส่วนใหญ่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเป็นคำสั่งที่ต้องทำ หรือไม่ในทางตรงกันข้ามนะครับก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเพราะว่าผู้กระทำก็คือผู้ทดลองไม่ใช่ตัวของเขาเองและตัวแปรที่สำคัญก็คือความน่าเชื่อถือของนักวิทยาศาสตร์ยิ่งน่าเชื่อถือมากก็ยิ่งมีอำนาจมากและคนก็จะเชื่อฟังมาก ถึงแม้ว่าสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยจะไม่มีหลักฐานข้อยืนยันใดๆทางวิทยาศาสตร์เลยก็ตามรายการ EXAMNATION หวังว่าการทดลองครั้งนี้จะช่วยเป็นเครื่องเตือนใจให้กับคุณ หากว่าต้องเจอสถานการณ์ที่หน้าที่ที่ได้รับขัดแย้งกับศีลธรรมในใจเพราะว่าสุดท้าย ก็อย่างที่น้องนักศึกษาคนหนึ่งพูดเอาไว้ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเราก็คือหน้าที่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อย่าลืม subscribe ช่อง WOFWOF นะครับสำหรับรายการ EXAMNATION ตอนต่อๆไปและรายการอื่นๆที่น่าสนใจครับ
subscribe ที่ไหนครับ ตอบไม่ได้เหรอ
เขาทำต่อจริงแต่ว่ามันก็จะมี body gesture บางอย่างกดปุ่มแต่แบบหลับตาเบือนหน้าหนีบ้างหรือว่า ถาม แล้วทวนคำถามให้เหมือนกับพยายามจะช่วยน้องพยายามจะลุ้นน้องแต่ว่าก็แบบเหมือนพอเห็นน้องเจ็บเนี่ยก็จะหันมาแล้วก็ เหมือนจะถามว่าเอาไงต่อดี
เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ก็
สนุกค่ะแต่
สนุกเลยโดนไฟช็อตเนี่ย
<laughs> สนุกค่ะแต่บางพี่บางคนก็ใจดำ
เคล็ดลับความสวยนะครับเคล็ดลับความสวยของเอ๋
ไม่ทำอะไรเลยสวย
เย่เย่เย่ไปเอากัน
มีเด็กมีเด็ก
เอามีเด็ก